เสียงเพลงเป็นสิ่งที่ควบคู่กับการใช้ชีวิตของคนทุกยุค มาดูกันดีกว่าว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การฟังเพลงของพวกเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ในปี 1877 จุดกำเนิดของการฟังเพลง โทมัส อัลวา เอดิสัน ได้สร้างเครื่องอัดเสียงเครื่องแรกได้สำเร็จภายในชื่อโฟโนกราฟ โดยหลักการทำงานของเครื่องนี้คือ เมื่อเราพูดใส่เมาส์พร้อมกับไขลานด้ามจับที่ติดมากับตัวกระบอกเสียง คลื่นเสียงก็จะทำปฏิกิริยากับแผ่นไดอะแฟรมของเมาส์ และเข็มเหล็กที่อยู่ตรงปลายเมาส์ก็จะสร้างร่องเสียงขึ้นโดยการขูดกับแผ่นดีบุกที่พันอยู่รอบๆตัวกระบอกเสียงนั่นเอง ในปีคริสตศักราช 1887 ไวนิล วิวัฒนาการเครื่องเล่นแผ่นเสียงมีต้นกำเนิดมาจากโฟโนกราฟ ซึ่งตัวแผ่นเสียงไวนิลรุ่นแรก อันเป็นรูปแบบที่ใช้กันในปัจจุบันเป็นผลงานในปีคริสตศักราช 1887 ของเอมิลี่ เบอร์ลิโนโดยการนำแผ่นสังกะสีมาตัดขอบเป็นวงกลม ใช้ยางย้อมสีดำ และน้ำมันชแลกผสมกับขี้ครั่ง ซึ่งเขาได้ตั้งชื่อมันว่ากราโมโฟน ปีคริสตศักราช 1897 เรดิโอ นักวิศวกรไฟฟ้าที่มีชื่อว่ากลูเยลโม มาโกนีได้สร้างวิทยุโทรเลขขึ้น โดยการนำสัญญาณไร้สายที่เขาคิดค้นขึ้น ไปใช้กับเครื่องโทรเลขจนทำให้เกิดวิทยุโทรเลขขึ้นนั่นเอง หลังจากนั้น 4 ปีต่อมา สัญญาณมอร์สของวิทยุโทรเลขถูกพัฒนาให้กลายเป็นเสียงพูด จึงทำให้คลื่นวิทยุสาธารณะได้รับความนิยมนั่นเอง ในปีคริสตศักราช 1963 Cassette Tape Philips Company ได้คิดค้นเทปนี้ขึ้นมา โดยมีจุดประสงค์เพื่อใช้สำหรับเพลงโดยเฉพาะ ถึงแม้ในช่วงแรกคุณภาพเสียงจะไม่ได้ดีมากนัก แต่พอเข้าสู่ช่วงยุคปี 1970 คุณภาพเสียงของเทปคลาสสิกก็ถูกปรับปรุงขึ้น จนทำให้กลายเป็นคู่แข่งของแผ่นเสียงที่ทำตลาดไว้ก่อนแล้ว ในปีคริสตศักราช 1982 Compact Disc Philips Company และ Sony Corporation เป็นบริษัทที่มีอิทธิพลต่อด้านอุตสาหกรรมดนตรีโลก ได้ร่วมกันพัฒนา Compact Disc หรือที่เรียกกันว่า CD จนสำเร็จพร้อมใช้ โดยมีจุดเด่นคือการจุข้อมูลที่มากกว่าแผ่นเสียงและ Cassette Tape และนี่คือเหตุผลทำไม CD จึงสามารถขยายตลาดไปทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว ปีคริสตศักราช 1989 MP3 Player เคน คราเมอร์ ผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาคณิตศาสตร์และอิเล็กทรอนิกส์ เขาได้ทำการประดิษฐ์เครื่องเล่น MP3 ขึ้นในปีคริสตศักราช 1979 โดยได้ตั้งชื่อว่า IXI ซึ่งเป็นเครื่องต้นแบบของเครื่องเล่น MP3 และภายหลังบริษัท Apple ได้จ้างเขาเพื่อผลิต iPod นั่นเอง เพราะความสะดวกสบายในการพกพา เครื่องเล่น MP3 จึงได้รับความนิยมมากอย่างรวดเร็ว ปัจจุบัน Online Music Streaming Platform ย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช 1999 เว็บไซต์แชร์เพลงชื่อ Napster เปิดให้บริการแชร์เพลง MP3 ระหว่างกันและกันฟรี ถึงแม้จะได้รับความนิยมมาก แต่ก็ถูกฟ้องจากบริษัทลิขสิทธิ์เพลง พอเป็นข่าวดังจึงทำให้บริการนี้มีผู้ใช้งานจำนวนมากขึ้นไปอีก Napster จึงเข้าสำรวจตลาดนี้ ในปี 2003 บริษัท Apple ได้เปิดตัว iTunes Store ซึ่งเป็นคลังเพลงออนไลน์ที่ใช้ร่วมกันกับเครื่อง MP3 และ iPod ในขณะที่เว็บไซต์แชร์เพลงเถื่อนก็ต้องเสี่ยงต่อการโดนไวรัสเพื่อดาวน์โหลดเพลง จึงทำให้มีคนจำนวนมากหันมาใช้บริการ iTunes ของ Apple ในยุคที่อินเทอร์เน็ตได้เข้าสู่ชีวิตประจำวันของทุกคน จึงทำให้มีบริการการสตรีมเพลงออนไลน์เกิดขึ้นมากมาย ซึ่งบริการที่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ต่อมาก็คือ Spotify นั่นเอง และต่อมาในปี 2012 Deezer ได้เปิดตัวในฐานะผู้ให้บริการ Music Streaming เจ้าแรกในไทย ซึ่งในปัจจุบันส่งผลให้มีบริการสตรีมเพลงเกิดขึ้นมากมาย เช่น JOOX SoundCloud YouTube Music เป็นยังไงกันบ้างกับจุดเริ่มต้นของการฟังเพลง จะเห็นได้ชัดเลยว่าเสียงเพลงเป็นสิ่งที่มนุษย์พยายามพัฒนาให้เข้ากับทุกยุคทุกสมัยขึ้นเรื่อยๆ และในอนาคตอีก 20 ปี หรือ 30 ปีข้างหน้า เทคโนโลยีการฟังเพลงจะถูกพัฒนาไปถึงแค่ไหน ไม่มีใครรู้เลย และถ้าใครสนใจสินค้าต่างๆของห้างดนตรี Yongseng ก็สามารถติดต่อมาได้เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ